นี่เจอคนไม่เว้นแต่ละวันเลยนะ
ใช่ครับ
เออ
ก็ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าอะไรบางอย่างที่จะเป็นมีมได้ก็เป็น
เออ เออ
อย่างล่าสุดก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ใช่ใช่
อืม แต่อย่างอย่างการออกงานนี่ก็จะมีคุณออกงานรัวๆขนาดนี้ครับ
ก็ก็ ก็ก็ดีใจครับใช่มันก็เป็นช่วงที่แบบอ่าซีรีส์เราประสบความสำเร็จทั้งทองประกายแสงทั้งโฟร์มินิทอะไรเงี้ยครับแล้วก็คนก็ชอบเยอะแฟนคลับก็ตามเราเยอะขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เลยได้ไปงานเยอะขึ้นก็ก็ต้องขอบคุณทั้งแฟนๆแล้วก็
อืม นะฮะ
คนจ้าง ด้วยครับ
รู้สึกว่าฮอตที่สุดในช่วงตั้งแต่อยู่ในวงการมาเลยหรือเปล่าเจสำหรับเจช่วงนี้
ก็ผมว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องของยุคสมัยครับเมื่อก่อนการการ การดังจากละครมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ
อ่าฮะ
ใช่ตอนนี้การดังโดยเรามีแฟนคลับมีด้อมมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
อืม
รู้สึกว่าเราก็ต้องทำความเข้าใจกับยุคแล้วก็ปรับเปลี่ยนไปตามยุคนั่นแหละแต่ว่าก็
อืม
วันนี้ก็เออรู้สึกสบายใจเพราะว่า ก็ได้เป็นตัวเอง
อืม
กับแฟนๆกับพี่ๆกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
รู้สึกว่าเจเป็นคนปรับตัวเก่งมากเลยนะเข้ากับเด็กแบบได้ทันยุคมาก
เออ ใช่เป็นกิ้งก่า
คือการปรับสีเก่งเปลี่ยนสี
เปลี่ยนสีเหรอ
เปลี่ยนสีใช่ครับเนี่ยเดี๋ยวยืนๆแป๊บนึงก็สีแดงละ
เก่ง เอาเดี๋ยวเราที่เราที่ไม่ ไอ้จะเป็นไงการที่เราจะเออเราอ่ะอันน่าจะเป็นรุ่นพี่เลยเนอะจะมาต้องมาเอออยู่กับเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ก็ก็ดีนะเราก็มีโอกาสได้เจอน้องๆหลายๆคนที่แบบเราเราเห็นว่าเออเขาแบบมีผลงานมาแล้วก็ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็ มาหาเรามาเจอเราแล้วเขาก็ไหว้เรา
ไม่หมายถึงฉันหมายถึงแฟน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 คลับแฟนคลับเออเด็กๆเออใช่
<laughs> เอาเป็นแฟนเป็นแฟนเด็กๆใช่ไหม ดีใจดีใจคือเขาก็มันเราก็เป็นหนึ่งในความสุขของเขาอะไรเงี้ยครับเขาอาจจะตามแฟนคลับคนอื่นแล้วก็แบบเอ็นดู
เออ เออ
แล้วก็แบบตาม support อะไรเงี้ยครับแต่ว่ามาตามเราก็จะตามแบบเอ่อล้อเลียน เราแล้วก็แบบเออแกล้งเราอะไรเงี้ยครับใช่เพราะว่าอาจจะเห็นผมเป็นแบบญาติผู้ใหญ่เขาอะไรเงี้ย
ทำไมเราเป็นคนเรามีเสน่ห์บางอย่างที่ทำให้คุณอยากแกล้งเลยจิ
ผมว่าเออการที่ผมผมการที่ผมเป็นอย่างนี้มั้งครับเขาเลยรู้สึกว่าเขาเขาทำอะไรเราแล้วเราจะไม่โกรธอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ซึ่งผมก็ไม่โกรธจริงๆนะ
อืม อ่าฮะ อ่า
คือถ้าทำแล้วเขาสนุกมีความสุข happy ก็
อืม
ผมก็ตามสบายเลยครับ
เจไม่เคยเอ๊ะกับอะไรเลยเหรอเวลาเขาแซวมาหรือว่าไอ้ตัดจริงหรือว่าเขาแซวหรือ
เราสู้กลับได้ตลอด
เออ
ก็ใช่ครับแต่ว่าหลายๆอย่างบางทีบางอย่างที่เขาเอามา มามาย้อนกันเหมือนกับแบบอย่างเมื่อก่อนที่ผมไปออกรายการแล้วทำอะไรตลกๆหรือว่า
อ่าฮะ
เอ่อเมื่อก่อนที่แบบหน้าตายังไม่ได้เป็นอย่างนี้อะไรเงี้ย ก็ ก็ ก็อย่างน้อยก็ต้องยอมรับว่านั่นคือเรา ครับ
พูดถึงความหล่อของคุณตอนนี้หน่อยค่ะ
มันมาไกลใช่ไหมพี่เจษ
ไม่ผมว่ามันก็เหมือนเดิมแหละแค่แบบเราออกกำลังกายเราดูแลตัวเองมากขึ้นเราอายุมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับมันอาจจะเป็นช่วงที่แบบอะไรหลายๆอย่างมันมันก็
ไม่ใช่ เออใช่เจไม่เหมือนเดิมเลยอะไรนั่นเอง อ่าฮะ
เข้าที่เข้าทางกว่าตอนเด็กๆมั้ง
อ่าโอเค
ใช่
ไปพนมเปญกันมาล่าสุดค่ะเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ อุ้ยแฟนคลับพนมเปญน่ารักมากครับ
อืม
มารับที่สนามบินแบบเดินออกไปตกใจเลยครับตอนแรกที่แบบ เขาอยากจะถ่ายรูปว่าเราเดินออกไปแล้วแบบให้โพกผ้าอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วเราก็กะฮาเลยผมก็โพกหัวเลยน้องๆเขาก็โพกเอวโพกไอ้แบบพันคอไปอะไรเงี้ยผมก็โพกหัวแล้วก็เดินออกไปแล้วก็เจอแบบ แฟนคลับประมาณแบบเกือบพัน
อ่า
อยู่แบบ
ซึ่งตอนแรกไม่คิดว่าขนาดนั้นใช่ไหม
ไม่รู้เลยครับไม่มีใครถ่ายรูปมาให้ดูก่อนใช่แล้วก็ไปย้อนดูแล้วก็แบบ
อ่า
ก็อายอยู่
การพกพาใช่ไหม
ใช่
อ่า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 ที่เราพูดว่า
อายที่ทำจริง
แบบคือเราดูตั้งใจอ่ะเราดูตั้งใจแบบ
อ่า เออ
ชอบการโพกผ้าแบบโพกเดินออกไปอะไรเงี้ยใช่ครับแล้วเราก็โพกหัวอยู่คนเดียว
เออ เออ อ่า
เออ ใช่แต่ก็ตลกดีครับตลกดีน่ารักดีคือแฟนคลับเขาน่ารักมากและ
การได้
energy ดีมากทั้งตอนที่สนามบินแล้วก็ใน fan con เขาก็ support เราไม่ว่าจะโชว์ไหนเขาก็ support หมดอะไรเงี้ยครับ
ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีเนาะได้ไปเจอแฟนๆ
ใช่ครับน่ารักมากน่ารักจริงๆครับ
โอเคขอบคุณค่ะเจ
ครับ
ที่เข้ามาทำมือหมดเวลาเนอะ
หมดเวลาแล้วเมื่อกี้สำรวมหมดเวลา
เออเขามาเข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 าให้เกียรติสำรวมหมดเวลาแล้วที่ทีนี้ไม่ต้องสำรวมแล้ว
อ๋อเหรอ ครับ ไม่ต้องสำรวมแล้วครับเอ้ย
เออ เออนั่นแหละ
พี่เจษ กล้องนี้นะคะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเดี๋ยวขอแน่นอนด้วยนะคะพี่เจษ หนึ่งสองสาม